ครับก็ขอสวัสดีสำหรับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้เรามาเรียนวิชาพลศึกษา ในเรื่องของวิธีการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับของกีฬาวอลเลย์บอลนะเรามาดูว่า ทักษะการเล่นในการเสิร์ฟนะครับเป็นอย่างไรนะครูมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับให้พวกเราได้ศึกษานะครับเราไปดูกันเลย
เสิร์ฟไม่ข้ามทำยังไงดีครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามทำยังไงดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องโค้ชเอ Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างนั้นนะครับโค้ชเอขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้โค้ชเอในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเค เมื่อทุกคนนะครับพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยครับว่า ทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเสิร์ฟลูกมือล่างในท่าที่หนึ่งนะครับดูนะครับ อันดับแรกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ การยืน เราจะต้องยืนเท้านำเท้าตามนะครับ ผมจะสาธิตคนที่ถนัดขวานะครับถนัดขวา เท้าซ้ายนำนะครับอย่าลืมนะครับไหล่จะต้องชี้เข้าหาตาข่ายนะครับ สายตามองตรง จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่าเตรียม สังเกตนะครับท่าเตรียมให้มือซ้ายนะครับ ให้จินตนาการว่าเรากำลังถือบอลอยู่นะครับ พอขั้นที่สองนะครับย่อ แล้วดึงแขนขวามาด้านหลังนะครับ นี่คือขั้นที่สองนะครับ ต่อไปขั้นที่สามนะครับ โยนบอลขึ้นประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะครับ โยนบอลขึ้น ต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่สี่นะครับเหวี่ยงแขนนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูการฝึกในรูปแบบคนถนัดซ้ายนะครับ ถนัดซ้ายก็จะตรงข้ามกับด้านขวาทุกอย่างดูตัวอย่าง คนถนัดซ้ายนะครับท่าเตรียมนะครับ ยืนเท้าขวานำนะครับ เท้าซ้ายตามนะครับมาดูขั้นตอนแรกนะครับท่าเตรียม มือขวานะครับตั้งฉาก ย่อ มือนะครับ ดึงมาด้านหลัง ขั้นตอนที่สามนะครับ โยนบอลขึ้น แล้วก็แขนซ้ายนะครับเหวี่ยงขึ้นไป อีกรอบนึงนะครับฝึกท่าเปล่านะครับผมไม่อยากให้เพื่อนนะครับรีบร้อนนะครับใจเย็นนะครับอีกรอบนึงนะครับหนึ่งเตรียม สองย่อ สามโยนบอลขึ้นสี่เหวี่ยงแขนไปด้านหน้า เมื่อสักครู่นะครับเราได้ฝึก การเสิร์ฟลูกมือล่างด้วยท่ามือเปล่านะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาฝึกด้วยลูกบอล ผมลืมบอกอย่างนึงนะครับ จุดสำคัญนะครับในการเสิร์ฟลูกมือล่าง อันนี้
คนถนัดขวานะครับ
จุดสัมผัสบอลนะครับ เลยข้อมือนะครับขึ้นมานะครับ เหมือนให้จินตนาการว่าตรงที่เราใส่นาฬิกานะครับประมาณ7 ถึง 8ประมาณ10 เซนแล้วกัน10 เซน ลูกบอล นี่นะครับจุดสัมผัสบอลตรงนี้นะครับ มือซ้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงบริเวณข้อมือที่เราใส่นาฬิกานะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างนะครับเวลาเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ แขนจะต้องอยู่ ใต้บอลนะครับ ถ้าแขนอยู่กลางบอลหรืออยู่หัวบอลก็จะทำให้การเสิร์ฟบอลไม่ข้ามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อนๆจำขั้นตอนที่ผมบอกไปได้ไหมครับ หนึ่งเตรียม ต่อไปนะครับ ย่อนะครับแล้วก็ดึงแขนขวามาด้านหลังนะครับ โยนบอลขึ้นแล้วก็แขนขวานะครับพร้อมกับถ่ายน้ำหนักเอี้ยวตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับดู ต่อนะครับ ลูกที่สองนะครับ ลูกนึงครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูมือซ้ายกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูการเสิร์ฟมือซ้ายนะครับ อย่างที่เราได้ฝึกท่ามือเปล่านะครับ โยนบอลนะครับคนถนัดซ้ายนะครับ มือขวานะครับ แขนตั้งฉากนะครับ ย่อเล็กน้อยโยนบอลขึ้นนะครับ แล้วก็มือซ้ายเหวี่ยงแล้วก็เอี้ยวตัวนะครับเล็กน้อยนะครับ สาธิตดูสามลูกนะครับ ลูกที่สองนะครับ แขนนะครับตั้งบอลก่อนนะครับย่อ โยน นะครับ ย่อ โอเค ครับสำหรับการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับได้จบไปแล้วนะครับก็ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับไปฝึกซ้อมกันนะครับ การที่เราที่จะทำได้นะครับเราไม่สามารถทำได้ในวันเดียวภายในครั้งเดียวนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปหมั่นฝึกซ้อมหมั่นฝึกฝนแล้วก็จะเกิดการประสบสำเร็จเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับโค้ชเอก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ คอยติดตามและดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็คือการจบไปแล้วนะครับในการวิธีในการเสิร์ฟนะครับ วิธีในการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับของกีฬาวอลเลย์บอล ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6เราจะได้เรียนถ้าเราไม่ติดโควิดนะครับ เราก็จะได้เรียน ในการปฏิบัติจริงนะครับ ก็ให้พวกเราได้ไปฝึกนะครับในเรื่องของ ลองฝึกในท่ามือเปล่าก่อนยังไม่มีลูกนะครับ ก็ฝึกในท่ามือเปล่า นะฝึกที่บ้านนะครับ ทำไปเป็น หลายรอบนะครับฝึกเกิน ให้เคยชินแล้วก็ ถ้าหายโควิดแล้วเราก็จะปฏิบัติตรงจริงครับสำหรับวันนี้ครูก็ ให้พวกเราได้ดูคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับในสัปดาห์หน้า นะครับสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ